ปั๊มลมแบตเตอรี่ครับตัวนี้เป็นรับปั๊มลมที่สามารถเคลื่อนย้ายสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามเราสามารถเอาไปใช้ได้ แล้วพี่ท่านนี้ถามว่าไม่เห็นมีตะกร้าเลยผมจัดมาให้แล้วครับตะกร้าอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเป็นปั๊มลม oil free ไม่ต้องเติมน้ำมัน ใช้แบตเตอรี่เคลื่อนย้ายไปในด้านหน้างานที่ไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้ ถังเนี่ยเขาสามารถบรรจุลมได้สามลิตรน้ำหนักถังประมาณหกกิโล แล้วสิ่งที่จะได้มาด้วยก็เราเลือกเอาเลยครับว่าจะเอาแบตเตอรี่กี่ก้อน เนี่ยอันเนี้ยเขาก็แถมมาให้ด้วยมันเป็นหัวแบบ สวมเร็ว เราก็เอามาใส่แบบนี้ได้เลย นี่ แล้วก็จะแถมหัวเป่าลมแบบนี้มาด้วย แต่หัวเติมลมเนี่ยสำหรับเติมลมจักรยานเติมลมมอเตอร์ไซค์อ่ะเราต้องซื้อใช้เองครับ เขาจะมีหัวเป่าลมมาให้ ซึ่งดูนะครับ ตอนนี้ในถังอ่ะไม่มีลมเลย เห็นไหม ตอนนี้ในถังไม่มีลมเลยนะครับผมต่อไปแล้วนี่ เห็นไหม เวลาเราเปิดใช้เราก็เปิดตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วพอเราปั๊มนะ เข็มมันจะขึ้นมาประมาณนี้อ่านี่ยังไม่ขึ้นเลยแล้วเราสามารถใช้ลมได้เลยไหมใช้ได้ครับ เนี่ย ถ้าเรื่องของการเป่าลมนะตัวนี้ทำงานได้ดีเลยครับ แล้วยิ่งปั๊มไปนานๆนะแรงลมในถังมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทีนี้แหละเราก็สามารถเอาไปเป่าเอาไปใช้ได้ เนี่ยไม่ได้ปั๊มเพิ่มเลยนะดูนี่ แรงดันยังอยู่ที่ ยังไม่ถึงยี่สิบห้าปอนด์เลย นี่แหละครับ ผมชอบตรงนี้แหละเวลาเราจะไปเป่ากองแอร์หรือกองอากาศอะไรอย่างเงี้ยทำได้ง่ายๆเลยครับแล้วเวลาจะเติมลมอ่ะตัวเนี้ยก็สามารถเอาไปเติมได้มอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์รถเก๋งทำได้ครับ แบตเตอรี่ที่เขาใช้เนี่ยเป็นแบตเขี้ยวเดียวกับของมากิต้านะครับ คราวนี้ก็เลือกเอาเลยครับว่าพี่จะเอาแบตกี่ก้อน ที่เหลือก็ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้แล้วครับตัวนี้ใช้งานง่าย พร้อมใช้สะดวกมากๆครับตะกร้าสีเหลืองตรงนี้จัดได้เลยพี่